ว่าไงวัยสรุ่นกูมีเกมของลูกผู้ชายมาให้เล่น
เกมอะไรวะ
เข้าเกมไอ้น้อง เป็นไงพวกมึงจอยติดไหม เอ้ยได้รอเสพบรรยากาศ โดไล่ละมุม เปิดเลยเขาเรียกว่าเปิดฉากพระเอก
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย กูล
มีตลาดตันอุ้ยจี <laughs> อย่างมั่วเลยแต่ยังไงอ่ะกูให้พวกมึงหนึ่งหนึ่งกันก่อนแล้วกันนะตายมันอ่ะยังไม่ตายด้วย
ำ
อัคคีสลาตันเท่
ยังไม่ตาย
ยังไง
โอ้โหตัวไม่โคตรโกง
เรียบร้อยมาพร้อมยัง
อะไร
อ่ะเดี๋ยวพี่รอเองรี skill เสร็จก่อนดีกว่าจะได้แบบสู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 หน่อยพร้อมยัง
มาเลยพี่
เออสวยสวยสวย สวยสวยสวย ฮึบ ฮึบชาร์จคืน โอ้โหไม่ถึง ไอ้เหี้ยโดนจะได้ท่านี้ เฮ้ยสวย ต้นไม้รับกรรมไอ้น้อง ชาร์จหนึ่งที ปึ้มโอ้ยอย่างสวยเต็มหน้า อ่ะ
อ้าวด้องเลย
อ้าวเฮียน้องแม่งดองไปแล้วเพื่อนรอบนี้กูมีเกรดแล้วนะแต่ว่ากูจะไม่ใช้เพื่อนเพราะว่ากูเล่นกับมึง ไม่ใช้เกรด กูไม่ใช้เกรดเพื่อน
โคตรโกง
ให้เกียรติเพื่อนกู
เอ้ย
ให้เกียรติเพื่อนกู
เหี้ยโอ้ยโคตรบ้าเกมเลย
ยังไงอะ
โอ้
ไอ้น้อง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 
มัน
ไอ้น้องอุ้ยเชี่ยเอาว่า
ขโมยไม่โดนหรอก ขโมยไม่โดนหรอกเชี่ย
นี่ไงอุ้ยจี
นี่ไงนี่ไง
skill
ไอ้ใช่
ฮุบ เออ
ทำใช่ไรใช่ไร
เอ้ยเชี่ยเอาว่าไอ้สัส เอ้ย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  ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ
กูเลยนี่ไงมึงโดน
นี่นี่ไงเพื่อน โอ้
ตูม
กูวิ่งเข้าไปหาท่าสี่มือเลยไอ้ท่าสี่โดนกูทุกประจำเลยเพื่อน ตีกูประจำเลยเพื่อน นี่ไงเพื่อนเหลืองคืน
โอ้โห
ปึ้มหนึ่งที
กู
กูตามด้วยอัคคีสลาตันไปถึง
ไอ้โดน
อืมอืม นี่ไงเต็มเต็มเต็มเม็ดไอ้สัตว์เต็มเต็มเม็ดเพื่อน
กูปากเลยใช้เหี้ยมึงพูดมากถึงว่าไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มึงตายแล้วเพื่อน
ไปที่
เหี้ยตัวไม่เลย
ที่ เอา
รอบเมื่อกี้กูให้มึงรอบนี้กูไม่ให้แล้วเพื่อน ไอ้สัตว์
ไอ้ที่
รอบนี้กูไม่ให้แล้วเพื่อน
ไม่เล่นกูวิ่งเลย
บาสุก้า ยังยืด
ที่คนไหนเลยใจ
เฮ้ยบาซูก้ายังยืดเพื่อน
ไม่ตายโทษที
ไม่ให้เตะป่ะเพื่อน skill สามคืออะไร อุ้ยเฮีย ยังรอดอยู่อีกเออ อุ้ยเฮียไอ้สัสอุ้ยเฮียไอ้สัส
กูไม่ให้เล่นอีก skill หนึ่งไม่ให้เล่น
กูใช้หมดแล้วเพื่อน
หมดละหมดมุกแล้ว
มา
หมดมุกแล้ว
มุกพี่ไม่ได้มีแค่นั้นไอ้น้อง ว่ามุกพี่มันมีอีกปึ้ม
ไอ้ทำอะไรอะไรทำไม
โอ้ยโดนเตะบรรยากาศ
ทำอะไร
เฮียเธอยังเตะบรรยากาศกู ไปไหนไอ้เทียไปไหน
skill ทำอะไร
โอ้ยเฮียหลบไปสัตว์ไม่ยังนอนอยู่แต่ทีนี้พี่ข้า ปุ้ม
อะไรกูเกม
ปุ้ม
โอ้โห นัดระบบขึ้นกัน
ไปไหนเพื่อนไอ้เทียอุ้ยไม่โดน
ไหนไปไหนไปไหน
ยังไงยังไง โอ้
นี่ไงอุ้ย โดน เฮ้ยกูไม่
โดนขัดเลย โอ
เกมกระจอกไอ้เหี้ย
้ เว้ย ขานี้เพื่อน
โอ้โหยังจะโดนอีกเหี้ยตัวมึงโกงเกินไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเวลาเตะบรรยากาศ ไปถึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหลีไม่ได้
เออ เฮ้ย
ร้องเลย
เฮ้ย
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 เกมท่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มึงเล่นท่าไหน
เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรวะ
เฮ้ย มึงเล่นท่าไหนอ่ะ
เฮ้ยกูขอใหม่เพื่อนกูขอใหม่กูขอใหม่ อ่ะ
ไหนไหน
แป๊บนึงหรือว่ากูถีบโดนตัวมึงแบบจังๆวะมันเลยแบบเด้งกลับมาอีกรอบนึงอ่ะ เฮ้ยแต่ท่าเมื่อกี้แม่งเท่จริง
เป็นท่าแบบ skill แบบเลือดน้อยแบบน้อยมากอะจนแบบมันติดฮิตเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือ
แต่แต่ว่ามัน
อ๋อคือมันต้องมันต้องรอเลือดน้อยก่อนเดี๋ยวมันจะ
เต็มเลยนะ
combo แบบอ๋อ โอโอเคกูเข้าใจละ นี่ไงเพื่อน
กูเท่เกินกูเท่เกินได้ได้แค่นั้นแหละเพื่อนได้แค่นั้นแหละ
แต่โดนท่าจีเลยเพื่อนมา
นี่ไง
มาเลย มึงโดนกูเพื่อน มึงโดนกูเพื่อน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 ไอ้เหี้ย มึงโดนกู มึงโดนกูมึงโดนกูไอ้เฟรมมึงโดนกูไอ้เหี้ย
โกงโกงเจ๊ที่โกง
ยังไม่หมดเพื่อนยังไม่หมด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 ไอ้สัสเจ็บเลย วิไอ้วิเหี้ยวิเหี้ยวิเหี้ยมึงโดนแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ยเกือบหมดหลอด เอาเพื่อนกูเหรอไอ้สัส
กูแตกเลย
ไอ้เหี้ยมันระเบิดพลัง Come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกันอุ้ยเรียบร้อย โอ้โหพลังเจนอสอย่างแรงไอ้เหี้ย โกงชิบหาย
มึงดูอันดับโกโจดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮียผู้บาเกม
เอ้าก็แบบเดียวกันนี่พี่
แต่ว่านี่มันเป็นแบบอะไรนะจูจูจูสึไกเซนนะเปมาดิเร็วๆน้อง
เออพี่ผมบ้า
น้องมันมาแล้วเนี่ย
ตามเออตามอยู่
เก็บเกรดเลย
เสกไปแล้วเหรอวะเฮียมึงเก็บเกรดจังวะเฮียมึง
เก็บเกรดเลย
บ้าเกมเลย
อืมเฮ้ยอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะท่าอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีปืน น้องมันมีปืนมีมีดไอ้เหี้ยมีหมดเลย น้องมาดูเสพบรรยากาศแดงแป๊ดเลยเสพบรรยากาศไอ้น้องต่อยอย่างเดียวเลย
เฮ้ยกูกูเผลอไปกดห้องหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยพลาดละออกยังไง
เรียบร้อยอ้าว
โอ
เวีย้ตัวน้องไม่สลายเลย มีท่าสองที่ที่ทำอะไรก็ได้ท่าสามไม่รู้เออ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  เออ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 เสพบรรยากาศอืม
เรียบร้อยแล้ว
น้องมันโดนคอมโบไอ้นี่เลยมาเพื่อน เออน้องไม่ใช่ปืนยิงเฮ้ยอันนี้มันต้องดาบปืนยิงนี่มาฟัดเข้าให้ ปั๊บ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 เสพบรรยากาศพุ่ม
โอ้
เสพบรรยากาศ ท่าจีเลยไม่รู้คืออะไร คืออะไรวะ ลูกาโมนา
เฮ้ย มาแล้ว
ยุยเชนไค ยุยเชนไค กลางอาณาเขตเทีย อะไรวะ
มาเห็นแล้วเหรออยู่ไหนวะ
คืออะไรวะ
ผมไม่โดนอาเขต
อ้าว
พี่กลางใส่บอทเนี่ย
ไอ้เชี่ยบอดโดนทั้งนั้น
เอ้ารอ
ลูโคโจ วิเชียอย่างแรง
เลยเหรอ
แต่ท่าสามคืออะไร
บุราสกิไอ้เหี้ยบุราสกิ
เหมือนมูราซากิเหรอ
ลาก่อนน้องชาย
ไอ้เหี้ย
ลาก่อน
เฮ้ย อุ้ยที่ทีเดียวตายเลยวะ
มึงอยู่ข้างหลัง มึงอยู่ข้างหลังกูทำเหี้ยอะไร
เชี่ย โหดกันข้างหลังยิงไม่โดนเลย เล่นยากมากเลย
ใช่เหรอเพื่อน
อืม
กลางอาณาเขต
ตู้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 
เฮ้ยเฮ้ย
โหด
กลางอาณาเขต
โหด โหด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 กูก็กูแตกเลย
เอาไอ้เหี้ยมึงงั้นมึงละกันเพื่อน ไปกับกู
กาย
ไปกับกูไอ้น้อง
มาดิ
โยชิโดชิเต็นไค กลางอาณาเขต นี้ไม่รอด
กิ้งหลบกิ้งหลบเชียกูรอดแล้วโทษที
ปุ้ม
หลบเลยเชียแตกเลยเฮ้ย
รอดแล้ว
ไปแล้วลุมเลยเหรอไอ้น้องไอ้น้อง รบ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 
Infinity
โดนคู่โดนคู่
เอาเอาลูกของแล้ว
เอาปึ๊บเฮ้ย ไอ้เชี่ยโดนด้วยนิดนึง
ยิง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 
ปุ๊บเรียบร้อยเลย โดนคู่เลยเหรอ
ยิง เอ้ยมันเกี่ยวได้ได้ไงวะ
อุ้มวี infinity ทำอะไรได้คืออะไรวะ
ตีโอ้ยชื่อมัน
เฮ้ยอ๋อตะโลเหรออ๋อทำให้มันตีช้าลงอะไรเงี้ยโอเคโอเคโอเค เฮ้ยน้องมันกลางอาณาเขตใส่มึงไปเลยไม่ให้เล่นเอ้าเมื่อกี้ยังคู่หูกันอยู่
เฮ้ย จบเกมแล้ว หมดกูเร็ว น้องมันปาดคอคุณเรียบร้อย
มามึงอะกลัวต้องหนึ่งหนึ่งเพื่อน เรียบร้อยเพื่อน
เหี้ย
เฮ้ยเกือบโดน
ไม่ไม่ไม่ดี
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
หรอก ขี้โกง
ปุ๊บน้ำแสงเอ่ยเฉย
เชี่ยนี่ขี้โกง
ตายใต้เวท ครึ่งหลอดไปติดเล่นแล้วนะเพื่อนจะไปไหน
เฮีย
ตบมือตบมือ ตบมือคุยอยู่ตรงนี้นะเพื่อนเออเออเออ
ไอ้แตกเลยเอ้ย มีอะไรจะบอกเพื่อน
ว่า
จบเกมกันเถอะ
เออ
จบเกมเพื่อน
ไม่ให้เล่นแน่นอน ออกเกมไม่หนูน้องชายออกเกมไม่ให้เล่นกูรีเซิร์ฟเลย
จบเกม เฮีย เอาที่ยื่นออกเลย
ไม่ให้เล่น